สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่มหาลัยของเรานั่นเอง วันนี้นะคะส้มจะพามาดูว่าคนที่จะรับปริญญาในอีก 10 วันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะส้มมาตั้งแต่ประมาณแบบ7 โมงเพราะว่าจะให้มาถึงที่นี่ 11 โมงใช่ป่ะ แต่ว่าก็รถติดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเลยนิดนึง เดี๋ยวมาเตรียมแต่งหน้า แต่งเองด้วยดูสภาพดีแบบตื่นแล้วก็เก็บของปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเลย ดูสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนน่าจะนัดถ่ายประมาณบ่าย 2แล้ว แต่ว่าตอนนี้ประมาณ 11 โมงเที่ยงแล้ว ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ แล้วก็แดดร้อนมาก นะคะ ก็เป็นข้าวเช้า นี่แม่ให้มาเป็นอะไรนะ ขนมปังอร่อยดีแต่ว่าเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาก็เลยเจ็บนิดหน่อย แล้วเปลี่ยนถูกวันด้วย เย็นนี้เพื่อนนัดกินหมูกระทะไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าในห้องน้ำกันดีกว่า ดูสิ่งที่เอามา โคตรเยอะ นี่มาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะเดินเข้ามาปุ๊บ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 นี่น่าจะแบบอ้าวทำไมเขาไม่มีของปิดเทอมเหรอ ปิดแค่ตู้นะเทอมยังไม่ปิด เอาไปแต่งหน้าในห้องน้ำนะคะ นี่โอ้โหกว้างมากเราจะได้แบบเห็นหน้าแบบชัดๆ ชัดยัง ดูกันกระเป๋าโดเรมอนของเรามีอะไรบ้าง ชิบชิบเอามาทุกอย่างที่มี ขออภัยในความเปื้อนตัวปากนิดหน่อยนะคะใช้งานจริง อันนี้ดีมากเอาไว้เก็บผม ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องลงกันแดดเพราะว่ากันแดดลงมาแล้ว แต่ว่าลงอีกดีกว่า เพราะว่าแดดร้อนมาก
อยู่ฝั่งโน้นดีกว่า
ขอทำไมไม่มีคนดู
มีแฟนคลับส้มเยอะเกิน
โหเยอะตรงไหนโอเคเดี๋ยวขอเวลาไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวมาดูกันดูจำหน้าไว้ว่ามันจะได้เท่าไหน มีไอ้นี่ไหมล่ะที่กัน โอเคเก่งมาก
ซื้อมาก็ซื้อ
มีรองพื้น มีรองพื้นไหม
มี
ชีเราไม่เน้นหลักการนะ
ไม่ทาเลย
เราเน้นหลักกู อายุ23ทุกวันนี้คือหาคลินิกดึงหน้าละ หาจริงเลยพูดจริงเราต้องบำรุงปากด้วยลิปมันด้วย ลิปมันทาไว้ วันนี้เราจะแต่งโทนไหนดี เอาบัตรมาแค่ชมพู อ๋อ เอาบัตรแดงมาไม่ใช่ชมพู น่าจะหยิบมาผิดแล้วล่ะ แต่ได้แหละ
แต่งมาโทนไหนก็แต่งมาแล้ว
นี่แล้วกัน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการแต่งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าขึ้นกล้องหรือเปล่า เฮ้ยทำไมในนี้มันขาวแต่หน้าโอ้
ไปแต่งตัวกัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ ก็คือนี่เอาชุดมาเปลี่ยน ว่าจะซื้อตัวใหม่อยู่แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวซื้อวันรับจริงเหนื่อยแล้วยังไม่ทำอะไรเลย เพื่อนบอกว่าเพื่อนแต่งหน้าสวยมาก เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเพื่อนบอกว่าสวยจริง เดี๋ยวรอดู เปลี่ยนชุดแป๊บ ดูดิไม่เสื้อมาแต่ว่าใส่กระเป๋ามามันก็เลยยับนิดหน่อยนะคะ มันไม่น่าจะนิดหน่อยนะจะยับเยอะละ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำผม ทำอะไรก็ได้ที่ง่ายที่สุด เราทำทรงนี้ แล้วก็ม้วนข้างหน้าเนี่ยค่ะมันก็จะมีหลุดออกมาด้วยเราก็จับ นี่ทรงนี้แหละเรียบร้อยแล้วไปใส่คอนแทคมาแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าค่ะทุกคนรู้ป่ะสิ่งสำคัญคืออะไรก็คือห้ามขาดไอ้นี่พลาสเตอร์
โหถังยังไม่ทันจะไปถึงไหนเลยแปะไอ้นี่แล้วอ่ะคนเป็นเพื่อนกันอ่ะมักจะแต่งตัวไม่เหมือนกันนะดู ไม่เหมือนกันสักคน
ดูแต่ละคน
อยู่ด้วยกันได้ไง
ใช่
สี่คนอ่ะไม่มีใครเหมือนกันเลย
มาร์คเป็นตัวของตัวเองมาร์คผิดตรงไหน
ไอพิมพ์ใหม่คนไอพิมพ์ก็ไม่เหมือนไอพิมพ์มาไอพิมพ์ก็ไม่เหมือนใครค่ะไม่ซักคุยอันนี้ซักไหม ไม่ซัก ไม่ซัก
ไม่ดูออกด้วยเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
ซักเลย นั่นน่ะดิมันต้องซักด้วยเหรอ
ต้องซักด้วยเหรอ
เข็ม
ยังถามเหมือนกูเลยต้องซักด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้เอามา
ส้มจบสนเจนนะส้มไม่มีเข็ม
กูถาม
ไม่มีจ้ะ
ส้มจบปลอม
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาแสงเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ
กระเป๋าวะกระเป๋า
นี่คือใครไม่รู้
อ๋อโอเค
เอ้า <laughs> เพื่อนเราเองอันนี้คือเพื่อนเราเองนะคะ
เอาเราเป็น
ทุกคนพอใจที่จะอยู่ในช่องใช่ไหม
ไม่พอใจ
ไม่ถ่าย
PDPA 200,000 ติดคุกปี
500,000 1
แล้วติดไปกี่คนเนี่ย ติดไปเยอะมากเลยนี่วิวมาเรา
อยู่ข้างล่าง
เอาตรงไหน
ส้มฝั่งนี้ก็ได้ เบสมันอยู่ตรงกลาง
ขำมาก
ตรงเถิมหันไปทางเดียวกัน แล้วมองไปมุมสักบนใดบนหนึ่งเหมือนมองเห็นอนาคตไม่มี
โอ้ไม่มีเลยอนาคตเลยยังไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีเลยอนาคตอ่ะ คนเรามันต้องเห็นกันบ้างวะ ใกล้ๆกันหน่อยนิดนี่รักกันหน่อยสิจบด้วยกันนะเนี่ย
รักกันก็ได้ รักกันก็ได้
โอ้ย
กัน
มาคนรู้
บอกแล้วว่ามาคนละทีมดู
เรา
ทุกคน เขามันคนละแบบว่า มาคนละงาน
นี่แล้วมึงสองคนไปนี่มาหัวใจไหม
เอามา สักทีสักที
มันจะกล้าลงไหมรูปแบบเนี้ยถามจริง
สัตว์เด้อ
อันนี้เหรอไม่คนหนึ่งทำหัวใจคนหนึ่งทำไอ้นี่ก็ได้แบบความสัมพันธ์แบบ ไม่ลงตัวกูเครียดแท้ส้มสวยสุด
อุ้ยอยากถ่ายตรงนี้บ้างอ่ะ
ส้มสวยสุดค่ะ ยังข้างซ้ายนะยังซ้ายนะสรุปเอาไงฟ้า
เอางี้เอางี้ มือตามสไตล์ตัวเอง
อ๋อ
สไตล์เกิน
เราก็ติดตลกไง
ไอ้ตรงอ่ะพี่ไอพี่ฟ้าตรงหนึ่งสอง
เข่าไฟฟ้าแล้ว
หนึ่งสองสาม มันจะมีคนหนึ่งที่สดใสมากเลยอ่ะ
ทุกคนคือแบบว่าทุกคนอ่ะคนละสไตล์เลยมันก็จะแตกต่างกันแบบนี้แหละ
รู้แล้วแต่
สัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์เป็นไงคะ
ง่วงค่ะ
สัมภาษณ์ค่ะจากที่ได้มาถ่ายไปสักประมาณแบบว่า20 นาทีเป็นไงคะกับการถ่ายรูป
ปวดหัวค่ะ
ทำไมเขาสอบถามว่าทำไมตากล้องบอกให้คุณยิ้มคุณถึงไม่ยิ้มคะ
เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบยิ้มค่ะ
ลองดูรูปก่อนไหมไม่ได้
เนี่ย
ยิ้มให้กับผู้หญิงเท่านั้น
นี่ เอาออกแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเพื่อนเช่ากล้องมาถ่ายกันเองนะคะ มันก็จะ เรียกว่าอะไรประหยัดแล้วก็เฮ้ยอยากจะถ่ายแบบไหนเราก็ถ่ายได้ตามสไตล์อะไรเงี้ย คือถ้าสมมติว่าตั้งจ้างช่างกล้องใช่ไหมบางทีอ่ะเราไม่สามารถแบบ act ตามในเขาเรียกว่าอะไรนะทำท่าตามในระยะเวลานั้นได้เพราะว่าบางคนก็เขินกล้องใช่ไหมล่ะส้มรู้สึกว่าแบบเนี้ยโอเคกว่าแล้วคือสีกล้องสวยมาก เพื่อนเก่งมากบอกเลย คนนี้นะคะ คนนี้คือคนที่แบบว่านี่ อันนี้คือคนที่หากล้องเก่งมากโอเคเรามาเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อย ถือไปค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
เนี่ย ก็สนุกดีหลังจากที่ไม่ได้เจอคนอื่นมานาน
อุ๊ย
อะไรอ่ะ <laughs> พอแบงค์เหรอ
ฮะอยู่นู่น
อ๋อ ก็คือเอา power bank ไปแต่ว่าไม่ได้เอาสายไป
อืมก็เลยมาเอา รู้สึกว่าตัวเองเรียนจบแล้วรู้สึก complete ในชีวิตไหม
ไม่อะ รู้สึกว่ามันไม่ได้เรียนยาก
เอ้า จริงเหรออยากเรียนต่อปะล่ะ
พอละ
อีกสัก5 ใบอะไรเงี้ย
พักก่อน
ท้าทายชีวิตตัวเอง คิดถึงไหมคิดถึงกันไหม
คิดถึงสิ
แต่คิดถึงเหมือนกันอยากไปเที่ยวที่บ้าน
คิดถึงเสียงเล่นเกมดังๆทุกวัน คิดถึงคนนอนฟัง The Ghost แต่นี่เป็นคนเปิดนะ
คนนอนไม่ได้ฟังคนฟังไม่ได้นอนค่ะ
เดี๋ยวแสงหมด
ไปที่บอกว่าลมก็มีเดินนะ แต่ว่าเพื่อนเดินตากแดดทำไม
สวยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ย้อนแสงอันเนี้ย
คนสวยมักจะต้องสังเคราะห์แสง
นี่ เต้นฝั่งนี้ เออสักคนเลย ใช่เหรอ
ตอนนี้ขนตาช่วยอะไรไม่ได้เลย บัง
บางร้อนมาก
แบบไหน
กี่โมงอะเนี่ย
มึงก็ถ่ายไปสิ
4 โมงร้อนมาก ถ้าเป็นบ้านส้ม4 โมงมืดละ บ้านอยู่สระแก้วนะคะ อันนี้มาถ่ายรูปที่ปทุม
ไม่ใช่มืดเพราะว่าอยู่สระแก้วค่ะต้องปิดไฟ
อ๋อเหรอ อยู่ดีก็ตลก
ต้องปิดไฟค่ะ
เนี่ยไม่เจอกันนานก็ตลกเงี้ย
ใครตลกครับผมไหมตลกนะ
International
อันนี้น่าจะสร้างใหม่นะไม่เคย ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยอะหรือว่าเราไม่ค่อยเดินมาก็ไม่รู้
เขาทำตึกใหม่ตึกใหม่
ตึกใหม่ค่ะเขาทำตึกใหม่
อ๋อตึกใหม่ใช่ไหมอะคาเดมิ
Academy โอ้โห
สวยจัง
ทุกคนก็จะได้ยินเสียงแบบระนาดแปลกๆนะเพราะว่าเขาซ้อมดนตรีอยู่
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะกำลังอัญเชิญอยู่ค่ะ
ใช่ มีเรื่องเล่านะอันเนี้ย
คืนนี้เราอาจจะต้องเจอกันที่ล่าท้าผีค้นผีค่ะ
เฮ้ย
อยู่คนเดียวนะ
ไม่มานะ เอากล้องไป
วงเวียนป่ะโคตรเท่อะอยากทำท่านี้กับส้มเต้นเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแค่ถ่ายรูปมันจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวเล่นกัน
ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลย
มุมเนี้ยสวย
อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ
แป๊บนึง
นี่
น้องบอกมุมนี้สวยกูบอกแล้ว
รองเท้า นี่
ไอ้ฟ้าไม่เอาไอ้ฟ้ากลัว
เจอมุมใหม่ อันนี้สวยมากดูดิ ที่สมันเป็นวันเสาร์นะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ไม่มีแบบไม่มีเลยจริง อันนี้คือตึกของเราเองนี่ มาเรียนแค่2 ปีเพราะว่า รุ่นโควิด เงียบมากถ้าเป็นวันปกตินะ คือคนเยอะมาก นี่คือนี่ แชบเข้าไป
คือลูกออกมาบ้านจนแบบว่า
นี่ทุกคน
กลัวออกมาบ้าน
แอบส่องตรงนี้ประจำ ใช่ ขอไปส่องกระจกแบบ ต้องแบบว่าเช็ดหน้า นี่เดินเข้ามานะคะก็จะมี
มันเย็นไงสีฟ้าไง
โจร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 
เฮ้ยกูแต่ว่ากลัวแบบไม่รู้ซื้อแล้วปิดทำควยอะไร
เข้ากล้องเต็มๆเลย
ตอน ขอโทษค่ะขอโทษคนดูด้วยนะคะเมื่อกี้บอกว่ากล้วยค่ะ
นี่จะเอาดีลงนะปิด
กล้วยค่ะแบบว่าไอ้นี่เฉย
สวยมากสีธรรมชาติใช่ไหม
ดู
วันรับมาใส่ได้ไหม
กูดูแพงมากอะแพง
วันรับมาใส่
ใช่
จนไม่คิดว่าเป็นตัวเองอะ
จริง จริงสวยจริงจริง
ตอนแต่เสร็จแบบตอนนี้เหมือนตัวเล็กลงป่ะ
แต่งสวยมาก
จุ้งจุ้งจุ้ง ใส่กระโปรง27เลยนะ
เอาเขาดูที่ความสูงอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่มันหลวมถ้าใส่เหมือนตูดมันใหญ่อะถ้าใส่น้อยกว่านี้มันก็แน่นตูดขยับไม่ได้เลย อุ๊ยถ่ายอยู่ตูดไก่นะคะไม่ใช่ตูดหนู
ปีหนึ่งแล้วค่อยออก
เติมพลังนี่ไงเพลงดีวิดิบกูดูค่ะท่าไม่ยาก
เริ่มงาน
กำลังหาคอนเทนต์ถ่าย TikTok
แค่นั้น เอาแค่ดิบวิดิบไม่เอาตื้อหรือ
สุกไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
สุกไม่ได้
ไม่ได้
ดิบวิดิบอย่างเดียว
กูกำลัง
อยู่ส้มเมื่อการกระจัดกับกูอะตอนเดินกันไปอะ
ทำไม
การกระจัดกู
ทำไมอ๋อการกระจัด
ไม่ได้ กูไม่ได้เป็นคณิตมา
เข้าใจแต่ว่าทำไมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นการกระจัดคือ
ก็เดินกันเดินส้มบอกว่าแล้วก็เดินไปทางนั้นส้มบอกว่าการกระจัด
ใช่ไง
อยู่ดีก็พูดขึ้นมากูก็
ไม่
ไม่รู้จัก
งง
ก็คือ
การกระจัดเหรอมันคือทางลัดกันใช่ไหม
จะ ใช่จะเดินไปนี่จะเดินไปรอปอ
ไม่กูงงอะอยู่ดูส้มก็พูดขึ้นมาไง
ก็เนี่ยถ้าเดินอย่างเงี้ยมันคือไกลแต่ถ้าเดินตรงเงี้ยคือการกระจัด
ใช่ถูกต้องจะเดินรอปอทีเนี้ยมัน
กูก็งงอะอยู่ดีส้มก็พูดขึ้นมา
ตากแดดไงก็เลยบอกว่าให้เดินไปเป็นการกระจัดเลยไหมอะไรเงี้ยเพื่อแบบ เลยถามว่าเรื่องนี้
กูไม่ได้ คณิตมาสิ
อ้าวใช่เหรอ ใช่
ใช่คุณเป็นเพื่อนกันนะครับเนี่ย
เออนั่นน่ะสิเราเป็นเพื่อนกันนะ
อันเนี้ย ทำหน้าทำตาค่ะดูนะ ก็เหมือนหมาบ้า
สอบไม่ว่าง ถ่ายรูปอยู่
มันมีคอมเมนต์หนึ่งว่าอยากเห็นพี่ส้มเต้น
กีฬาสีไง
เหมือนหมาบ้า
ไม่ใช่กีฬาโบเงินกีฬาสีด้วยกีฬาโบเงิน
ขอโทษนะแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบ
กีฬาโบเงิน
มันใส่สูทอะเข้าใจป่ะ
ตลกอ่ะ นี่เรากำลังบีบเพื่อนอยู่
ให้เห็นทั้งป้ายไหมถึงคำว่า admission เลยนะ
แล้วแต่เลย
อันนี้อยู่ในคณะเราเหรอ
เอ
เออ
อ
โอ้ยควายเขาซ้อมเขาจะไปแล้ว
ควายเอ้ย เมื่อกี้พูดว่ากวายนะคะกวายปากกายนะคะหิวปากกายไม่ได้ กระโปรงกูมันไม่เอื้อมันติดอะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนใส่ได้นะสวยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
มา
ติดสะโพกต่อให้เอวได้เอวส้มแต่ว่าเหมือนเดิม เอาแบบเมื่อกี้กำลังแบบว่าเฟี้ยวจัดเลย อ่ะลองดู อันเนี้ยไม่สวยแต่ว่าอันนี้สวยเลย นี่
อืม
นี่โอ้ยหน้าเบลอร์อะโทษไม่ทันได้เห็นแต่อันเนี้ยเฮ้ยอันนี้ก็เบลอร์เหรออันนี้ไม่เบลอร์
ไม่เบอร์
เดี๋ยวนี่อันนี้ที่บอกว่าสวยมากก้าวใจมากโอเคปะเอาอีกไหม
สวยสวยสวย
ไม่เคยต้องมาทำตัวเองให้ลำบากเลย เอาใหม่ไหมอันนี้เอาใหม่ไหม
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะโอ้ my god
โอ้ my god
ถ่ายรูปตั้งแต่กี่โมงนะ
ถ่ายรูปตั้งแต่บ่าย 3
ถ่ายตั้งแต่บ่าย 3ดู
ไม่ได้อะไรเลย
ทุกคนเรียกว่านะรูปในกล้องอ่ะไม่ถึงพัน
เริ่ม จริงเหรอ
จริง จริง
ใช่
อุ๊ยไอ้นี่มันชอบแบบปั๊บปั๊บปั๊บน่าอยู่กับส้มได้ปั๊บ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 นี้เลย
เอามันจะมีช็อตที่เราแบบสวยที่สุด
เออแบบมันจะมีช็อตหลุดไงที่หลุดออกมาสวย
ไปอยู่ด้วยกันเลย
ดูดิทุกคนมืดละ มืดจริง
มึงจำไหมเดี๋ยวแม่
ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยความหวังตอนนี้ก็คือว่าถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็จะได้ไปกินหมูกระทะ แต่ว่าเจ็บฟันอะดิเมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนยางมาตอนแรกว่าจะใส่สีแดงด้วยแต่ว่ากลัวเขาไม่ให้เข้านะคะเดี๋ยว ถ้าไม่ให้เข้าเราไม่มีที่เปลี่ยนก็เลยต้องใส่สีเทา เซ็งมากทุกคนน่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว
ดูแพงอ่ะแต่งมาดูแพงมาก
สอบถามค่ะแบบเอ้าสอบถามไม่ได้เขาคุยกับกิ๊กอยู่ <laughs> ปกติส้มไม่เคยมาเดินอย่างนี้เลยเนี่ยเพราะว่าขับรถมาตลอดนะคะเมื่อตอนที่มาอยู่อันนี้ก็เอารถมาด้วยคันหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเองเพราะว่าถ้าเอารถยนต์มามันไม่สะดวกเท่าไหร่ ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มา แล้วแบบจะไปไหนก็ขับไปได้เลยตามใจต้องการ อันนี้ก็ต้องเดินนิดหน่อย อ้าวได้เลยค่ะ นี่
เออพูดอยู่คนเดียวโดยแท้
พูดอยู่ใช่พูดอยู่คนเดียวพูดกับทุกคนอยู่คนเดียว เจ็บขามาก คือใครใส่รองเท้าส้นสูงแบบว่าไม่เจ็บขาได้นี่โคตรเก่งเลยอะ
ใจข้างหลัง
ใครว่าไม่กัดไม่กัดนี่ยังไงก็แบบต้องเจ็บอะ แต่มันสวยนะคะแล้วก็เลยต้องยอม เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกัน ไปกันแปลงร่างเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาอยู่ร้านหมูกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ สองโต๊ะแบบชิลๆนี่ทุกอันนี้ก็แปลงร่างแล้ว
ไปหมดแล้วอยาก
<laughs> แปลงหมดแล้วจะไปหาของกินกันดีกว่า ไม่ได้มานานมาก
เสร็จ
ไหนละแก้วน้ำ
ไปดูน้ำจิ้มเขาดิเหมือนน้ำจิ้มเขาสูตรใหม่ ซูมซูมซูม น้ำจิ้มสูตรใหม่
ลงไปเลย เขาบอกว่ากล้องกันน้ำ
เขาไม่ได้บอกว่าจะกันน้ำจิ้มนะ
อ๋อ
วิ่งหนีออกเลยอ่ะ
อันนี้แก้วใครบ้าง โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลืมเลยแก้วส้มใช่ไหม
ชินว่าจะต้องมาตัก
ตักเองเหรอ
คิดว่าจะต้องมาเอาแก้วตรงนี้ลืม ขอบคุณครับ
กินอะไร
กินชา พอดี
น้ำเปล่าอุ้ย
อะไรอ่ะเปิดได้ไหม
สีเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เปิดให้เบิ้งเน่
น่าจะชา มะนาวไหม
ปกติมันจะมีชาเขียวนะทุกคนมันไม่มีชาเขียวที่นี่ ไม่มีชาเขียวกินชาเย็นก็ได้ ซิมขอบคุณครับ บริการทุกระดับประทับใจ อะไรเนี่ยจะกินอะไรกันดี
กินแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวอ้วน
<laughs> กินแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวอ้วน ไม่รู้ทันหรือเปล่า นี่วิธีเลือกหมูคืออะไรคะ
ดูว่าอันไหนอร่อยแต่ถ้ารู้เฉยๆจะไม่รู้เราต้องกิน
<laughs> ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
นี่เราต้องดูว่าหมูอ่ะต้องลายสวยแบบนี้ เนี่ยแต่มันเยอะแบบนี้ไม่ได้เห็นไหม ต้องเลือก แต่ถ้ามัน
แต่มันเยอะแบบนี้ไม่ได้แต่ตักแบบมันมานะ คืออะไร
ว่ามันเยอะๆมันจะเลี่ยงไงเนี่ยแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
แบบนี้มันจะไม่ชิ้นไม่สวยเห็นไหม เราเป็นคนสวยเราต้องกินหมูสวยด้วย
ต้องเป็นคนสวยแล้วกินหมูสวยค่ะ นี่คือสิ่งที่ตักมา
เฮ้ยวุ้นเส้นมาเยอะจังอะ
เตาอยู่สูงมากเลยดิ ระยะมองคือแบบสูงจริง ปลา กินแต่ท้องมัน เพราะว่าตรงพุงมันมีมันอร่อยมาก
เอาท้องแซลมอนวาง
เก็บมันด้วย
กระดูกปูอบวุ้นเส้น
แดกไม่ทัน ฮะ
แดกไม่ทัน มึงมันไม่โปรแล้วไง
เออ
ขอด้วย
พุงปลาแซลมอน เนี่ย กินหมูกระทะเสร็จแล้ววันนี้ก็แค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวเรียกรถกลับละดู หอบข้าวของนี่ว่าคิดว่าเอามาน้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปเช็คกล้องที่ห้องเพื่อนนะคะว่าแบบได้รูปอะไรบ้างเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดู ไปละบ๊ายบาย รับ21ค่ะ ใช่ค่ะรับจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ เรา เช็คของก่อนว่าแบบหายลืมอะไรหรือเปล่า อ๋อนี่มาเอาของมานานแล้วนะหนักมาก รอรถ วนไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ห้องเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็มาอาบน้ำแบบเหนื่อยมาก เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าจะส่งรูปให้วันนี้เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เช้าค่ะวันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อน ไปนะ จบคลิปตรงนี้ละมั้งเพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรูปกันต่อที่ไม่รู้เพื่อนจะพาไปไหนแต่ว่าแบบ location มันดูเป็นแนวเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นบ้านย้อนยุคไปดูกัน
บ้านร้างค่ะ
<laughs> ไอเรนย้อนไป
คือบ้านร้างนะคะ
ย้อนไปเกินไป ไปแล้วนะคะบาย